ตอนนี้ลุงกำลังรายได้ด้วย
สวัสดีค่ะ tukta saowsuphan channel นะคะ วันนี้ก็มาฟังลุงพูดคุยกันนะคะ
มาเป็นสายลุงพลด้วยมาเป็นสายลุงพล
เฟื่องบุญชูค่ะ
เฟื่องบุญชูที่ทำยูทูบเบอร์เพราะอะไร
ค่ะเพราะอันแรกเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยรับงานบายศรีแล้วตัวเองไม่รู้เกี่ยวกับเรื่อง YouTube ค่ะ ทีนี้ก็เลยว่าอยากทำมานานแล้วค่ะ แล้วก็เราไม่มีที่เรียนรู้แต่ดูในช่องต่างๆที่เขาสอนใช่ไหมคะ แล้วเราก็เข้าไปดูแล้วมันคือบางครั้งอ่ะ เราไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนค่ะ
ป้าตุ๊กตาพี่ตุ๊กตา
tukta saowsuphan channel ค่ะทำเพราะว่าใจรักชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายวิดีโอค่ะ
จิมมี่ทำยูทูบเบอร์เพราะอะไร
ผมเหรอ
ทำยูทูบเบอร์เพราะอะไรครับ
หาคำตอบไม่ได้เลยตอนนี้
เดี๋ยวจะตอบแทน
ถ้า
นี่ต้องเปลี่ยนสโลแกนช่องแล้วจิมมี่เรื่องจริงเนี่ยหาคำตอบไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าอะไร ถ้าไม่ได้มากกอกมันใจจะขาดเลยนะ
แม่เบนน่ะทำยูทูบเบอร์เพราะอะไร
สร้างรายได้ค่ะ มีตัวตนใน
ทำรายได้ แล้วพี่มานาสตอรี่อ่ะ
ทำยูทูบผมก็ทำด้วยใจรัก
อ๋อใจรัก
เนี่ยเสกสรรบอกว่าทำยูทูบเบอร์ต้องลงมือทำใช่ไหมเออเสกสรรเขาบอกแล้วถ่ายทอด
รายได้เป็นผลพลอยได้ครับ
ถ่ายทอด
ใช่ค่ะ
เราอยากมา
ไม่ต้องบอกว่าผลพลอยได้หรอกผลได้เลย
หาประสบการณ์ด้วยค่ะ
ไม่อยากมาสายลุงด้วย
เราก็อยู่ทีมลุงพลป้าแตนค่ะ
เอาหมด
อันนี้นะ
ผมเชื่อว่า
อยู่
คนที่ทำยูทูบเบอร์เนี่ยยูทูบเบอร์ก็คือสื่ออิสระอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถเผยแผ่ความจริงในที่ต่างๆได้
ถูกค่ะ
โดยไม่บิดเบือน
ถูกต้องค่ะ
เราไม่ได้ตัดต่อ
ใช่
แต่เวลาเราพูดคำหยาบคาย เอ้า
อุ้ยแม่
เวลาเราพูดคำหยาบคาย หรือเราพูดภาษาอะไรที่เป็นภาษาท้องถิ่น เป็นภาษาอะไรที่สังคมรับไม่ได้ แล้วก็ปิดเสียงไว้ แล้วก็คุยกัน ไม่ใช่เราไม่ได้เสนอตรงส่วนที่มันไม่ดี เราเสนอส่วนที่ดีทั้งหมด
ลุงคะต้องปิดเสียงไหม
ไม่ต้องปิดครับ
ไม่ปิดลุงเขา
อธิบายครับอธิบาย
พูดเรื่อง
การทำยูทูบเบอร์ต้องเป็นอย่างนี้ต้องคิดไปในทางเดียวกันมันที่เราทำยูทูบเบอร์คือ
โอ้ย
เราอยากเสนอความจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นๆ เราไปที่ไหนก็เราก็เสนอที่นั่น เราอยู่บ้านกกอกเสนอที่บ้านกกอกใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไปที่อื่นเราก็ไปเสนอที่อื่น แต่เราต้องขออนุญาตสถานที่ต่างๆ
ใช่ค่ะ
ก่อนว่าถ่ายทำได้ไหม
ค่ะ
ถึงแม้ที่ตรงนั้นจะเป็นที่สาธารณะ หรือเป็นที่ส่วนบุคคลใช่ป่ะมันมีทั้งที่เปิดและไม่เปิด สถานที่เปิดคือสถานที่ท่องเที่ยวใครไปก็ได้จะถ่ายก็ได้ ไม่ถ่ายก็ได้ แต่เราต้องถามเจ้าของสถานที่ก่อนว่า อนุญาตให้ถ่ายไหมขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับนะ
หมาดิหมาเนี่ยคนได้คน เฮ้ยอย่านะ เดี๋ยวจะมากัดโอ้ย
เพราะว่า ถ้าเราไม่ขออนุญาตก็เหมือนกับเราไม่เคารพสถานที่ ไม่ต้องเอามือกว้างนี่เอามือหลังก็ได้หลัง กว้างมึงข้อสะพานพี่อ่ะผมบอกแล้วจะไปยืนถนน
เฉียวนะใจรักจะเฉียว
ลุงห่วงนะคะ ห่วงยูทูบเบอร์
หลังเส้นขาวพี่เดินไปในเส้นขาว
เข้ามาในหลังเส้นขาว เดี๋ยวมันจะชนนะเวลาเขาวิ่งมาทางนู้น
คำว่ารายได้ที่มันเกิดขึ้นจากการทำยูทูบเบอร์ มันก็เหมือนสื่อนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะเราต้องลงทะเบียนไหมล่ะ
ลงค่ะ
เราต้องลงทะเบียนต้องมีการตรวจสอบไหมก่อนจะเป็นยูทูบเบอร์ช่องของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ถ้า YouTube เขาไม่อนุญาตคุณจะมีช่องของตัวเองไหม
ไม่มี
ไม่มีครับต่อให้คุณไลฟ์ทั้งวันก็ไม่มีทางที่คนอื่นจะรับรู้ได้ ถ้ายูทูบเบอร์ไม่เปิดให้คุณทำ
ถูกต้องค่ะ
รายได้มันเกิดจากการที่บริษัท เจ้าของช่อง ที่เราไปขึ้นตรงกับเขาคือ YouTube ไม่ว่าคุณจะไปขึ้น Facebook ไปเล่น TikTok หรือไปเล่นช่องทางต่างๆ ที่เป็นสื่อออนไลน์สื่อโซเชียล คุณต้องขออนุญาตเป็นสมาชิกบริษัทเขาอนุญาตคุณถึง เป็นเจ้าของช่องได้ แต่ถ้าคุณทำผิดกฎช่องคุณก็โดนปิดใช่ปะ
ใช่ค่ะ
คุณทำเสนอภาพอะไรที่ทางบริษัทเขาห้าม เขาก็มีการเตือน มีการแบนช่องคุณ นั่นคือกฎกติกาการอยู่กับ ช่อง YouTube ไม่ใช่คุณไปแอบถ่ายคนอื่น แล้วคุณจะเอาไปเผยแผ่ นั่นเป็นการแอบถ่าย คุณไม่สามารถที่จะไปลง ในช่องที่เขาอนุญาตแบบนี้ได้ รายได้มันมาจากเพราะ คุณมีส่วนร่วม ทำให้ YouTube เขาเกิดขึ้นทำให้คนรู้จัก YouTube ช่อง YouTube คนรู้จักเพราะเรามียูทูบเบอร์ ทำไมเขาไม่เรียกว่า ช่องอื่นอ่ะ นะ อย่างแนนก็อาจจะเป็นช่องอะไรก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8ก็ว่าไปทำไมต้องเอาชื่อตัวเองขึ้นมา เหมือนกันเราโฆษณาตัวเอง อย่างผมเหมือนกัน ป้าแตนเปิดช่องลุงพลป้าแตนเป็น เพื่อที่จะ ทำให้ความจริงของตัวเองมัน ทำให้คนได้เห็น ว่าผมเป็นคนยังไงป้าแตนเป็นคนยังไงโอมน้ำมนต์เป็นคนยังไง เราไม่อยากปิดบังใครไง แต่ถ้าเป็นสื่อใหญ่เขามาทำข่าวเขาไม่ได้เอาออกจนหมด เขามีจำกัด เรื่องการออก เขามาสัมภาษณ์เรา10-20 นาทีอย่างเงี้ยเขาไปออกไม่ถึง1 นาทีคำพูดเรา นั่นคือเขาจะเล่าข่าวยังไงก็ได้ คนนั่งเล่าข่าวอยู่กรุงเทพกองบรรณาการบรรณาธิการเขานู่น สังเกตดูดิข่าวแต่ละช่อง คำพูดที่เป็นความจริงถ้าไม่มียูทูบเบอร์อยู่ในพื้นที่นั้นๆอ่ะ คนมันก็จะเชื่อสื่อนั่นแหละ ไม่เชื่อหรอกความจริง
ลุงพูดมาถูกไหมถูกทั้งหมดเลย
อันนี้ไม่ได้พูดว่าโจมตีสื่อหรือว่าโจมตีอะไรนะอันนี้แค่ถามว่า
คุณ
การทำยูทูบเบอร์ผมเชื่อว่า
หนักมากเลย
ทุกคนทำคืออยากเสนอความจริงในพื้นที่
ฟังลุงก่อน
อันนี้คือหัวใจมันเลยนะ
ขอฟังลุงก่อน
ไม่
มีลูกน้อง
ใช่ว่าตอบอะไรก็
ไม่มีเหตุผล
เพื่อสร้างรายได้เพื่อมีรายได้ก็มีรายได้นะถ้า YouTube ก็ไม่อนุญาตคุณไม่มีทางที่จะมีรายได้ ใช่ป่ะ เพราะว่ากฎกติกาของ YouTube ก็มี1 2 3 4 5เรียงไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะเป็นยูทูบเบอร์ได้ ใช่ป่ะ
ก็สรุปว่า
หรือว่าคนดูคนหนึ่งก็เป็นยูทูบเบอร์ได้มีป่ะ ไม่มี ก
ยูทูบเบอร์มีหน้าที่
ฎระเบียบของเขาอยู่แล้ว
เสนอความจริง
รายได้มันก็ขึ้นอยู่กับคนติดตามคุณนั่นแหละ ใช่ป่ะคนติดตามคนดู
ให้ FC ได้รับทราบ
ยอดไลค์ยอดแชร์อะไรก็ว่าไป ก็เหมือน ข่าวสื่อใหญ่อะทำไมเขาเสนอข่าวไปแล้วทำไมเขาต้องมาทำลงคลิปอ่ะ
เดินทางก็สนุกสนานก็แต่ว่า
เหมือนยูทูบเบอร์ไหมอย่างนั้นอ่ะ
ข่าว
ทำไมก็ต้องมาลงคลิปกับ YouTube
แล้วก็สอบถามยูทูบเบอร์หลายคนว่า
ทำไมต้องไปลงเฟซ เขาเสนอข่าวไปแล้วก็
ยูทูบเบอร์
มาสร้างรายได้อีก
จุดมุ่งหมายคืออะไรก็คือ
มันเป็นช่องทางการหารายได้
ก็สรุปแล้วว่า
ใช่ป่ะ
เสนอ
คนที่ดูข่าวซ้ำๆมันก็คือ
ข่าวที่เป็นความจริงเนาะ
เขาดูลงไปเขาอยากดูความจริงไง
เสนอความจริง ให้ทุกคนได้รับทราบ ได้รับรู้
ดูข่าวครั้งเดียวเหมือนคุณดูหนัง
ไม่ใช่ว่าเป็นแค่
เรื่องหนึ่งอ่ะคุณดูรอบเดียวคุณไม่รู้เรื่องหรอก
สร้างรายได้
ไม่มีใครรู้เรื่องได้ทุกตอนขนาดนั้นหรอก
นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
ผู้กำกับยังเขียนบทเป็นปีนึงอ่ะ กว่าจะทำหนังเรื่องหนึ่งได้ชั่วโมง45 นาทีอ่ะ เขียน เรียกว่าเขียนบทหลายปีอ่ะกว่าจะมาทำตัวละครขึ้นมาแต่ละตัวใช่ป่ะ กว่าจะย่อมาถึงชั่วโมงกว่า
พี่ออส
แล้วมาทำภาพยนตร์
พี่ออส
เพราะคนที่เขาทำ สื่อเขาทำเนี่ยทำไมเขาต้องเอามาลงคลิปลงอะไรอีก
พี่ออสถอยออกจากลุงนิดนึง ถอยบัง
อ๋อบางกล้อง งั้นพี่วิออสไปยืนนู่นไปดูแม่สุรพีเพราะว่าแอนต้องการให้ยืนนู่นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะถอยออกมานิดนึง
อ๋อ นึกว่าบังเหรอ
บังวิวเหรอ แย่งซีนลุงเลย
มาฝั่งนี้เลยลูก
แย่งซีนลุงเลย
มาทางนี้ก็ได้ค่ะยูทูบเบอร์มาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้ย้ำนะว่าเวลาเราไปถ่ายเนี่ย เวลาเราไปถ่ายที่ไหนก็ตาม ถ้าเราเจอเจ้าของสถานที่เราต้องขออนุญาตเขาก่อน ไม่ใช่จู่ๆพีผามเราเดินถือกล้องเราเดินวิ่งเข้าไปหาเขาเลยนะ นั่นถือว่าผิดจรรยาบรรณนะ ผิดจรรยาบรรณของยูทูบเบอร์ด้วย ผิดจรรยาบรรณของสื่อด้วย แต่ว่าสื่อใหญ่เขามี อะไรคุ้มครองอ่ะลุงจิม
สื่อใหญ่เขามีทันทงทีมทนายเพียบ
ใช่ เขาต้องคุยเรื่องกฎหมายด้วย ยูทูบเบอร์เราก็ต้องมี
เขามีบกมีอะไรหมด ของเรานั่นทั้งบกทั้งอะไรคนเดียวกันหมด
มันจะอย่างนี้มันคือสื่อกว่าเขาจะมาทำตรงนั้นได้ทำไมเขาต้องเป็นสื่อใหญ่สื่อหลักเนี่ยเขาก็ต้องมี ขั้นตอนต่างๆเยอะแยะมากมายของเราเราดูแลรับผิดชอบเองมันลุงจิมว่า
เดี๋ยว ตอนนี้ ขอเด้อ ตอนนี้ใครยังไม่ได้ลงชื่อบ้านผู้ใหญ่บ้าน มีไหม
ใครยังไม่ได้รายงานตัว
มีไหม
มีส่งเอกสารจากคุณ
ต้องไปลงชื่อเด้อเพราะว่าชื่อเขาจะเอาไปอำเภอนะ
ถ้า
เป็นข้อตกลงกัน
ถ้าคุณรับผิดชอบไหวมันก็ดี คุณจิมเอาโซ่มาหน่อย
อุ้ย
อ๋อเราส่ง
พึ่งนะ
มาไหมกลางวันน่ะ
ไม่ตรงนี้มันใส่ไม่ได้ตอนนี้
เอาโซ่มาเอาโซ่มา
ใส่ตอนนี้เรา หันหมดนะหันหมดนะ ไม่หันกล้องออกเลย
ลุงคะ ลุงคะ
เอาโซ่มาหน่อย
เขาให้หันกล้องออก เพราะว่าเดี๋ยวคุณดราม่า
ถามอะไรกินแล้ว ไม่หนู ส่งเอกสารให้คุณพอลลี่แล้วไง
ไม่เกี่ยวแต่เธอต้องไปส่งที่
เดี๋ยวฟังหนูก่อน
คลิปนี้ขอ จบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วผู้ใหญ่ก็จะลงมานั้น